หนึ่งเริ่มครับ
ค่ะ ชื่อดารัตน์นะคะสวัสดีค่ะ คือจากที่ขายไม่เป็นก็มาขายได้นะคะมาเรียนพื้นฐาน eBay 2 วันนะคะ แล้วก็วันนี้ที่มาเรียน Advance ก็อยากจะให้ขายได้มากขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณคุณเบนซ์มากค่ะ
ครับผม อ่ะ
สวัสดีครับ
ครับมาเลย
ชื่อเซนครับ ก็อาจารย์สอนเข้าใจดีครับ แล้วก็มีอะไรอีกเยอะที่ต้องกลับไปทำครับ ขอบคุณอาจารย์ครับ
ครับผม
ครับชื่อตีนะครับทำ eBay มานานมากเหมือนกัน แต่ว่าก็เหมือนกับว่าพอมาเจออาจารย์แล้วได้รู้ข้อมูลค่อนข้างเยอะมากๆเลย อย่าไปลองผิดลองถูกที่ไหนเลยครับ ที่นี่นะครับ ครบทุกอย่างนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
อ่า
ครับผมรอนนะครับก็บอกได้คำเดียวว่าคุ้มมากครับแล้วก็เงินที่เสียไปฮะแป๊บเดียวได้คืนทุนแน่นอนครับผมแล้วก็ได้ต่อยอดแล้วก็ไม่ต้องลองผิดลองถูกนานครับผมจะให้ทุกคนมาเรียนกันครับยอดเยี่ยมครับผม
ขอบคุณมากครับ อ่า ทันที
ค่ะชื่อแชร์ค่ะก็เคยเรียนที่คอร์ส eBay 2 วันแล้วก็ไปขายแล้วก็ทำ eBay มาระยะหนึ่ง แต่ก็วันนี้ที่มาก็ได้ความรู้อะไรเพิ่มเติมจากที่ทำมาเยอะคุ้มค่าค่ะ
ขอบคุณมากครับ ทันที
สวัสดีค่ะนกค่ะ มาเรียนคอร์ส Advance คอร์สนี้คุ้มมากๆเลยค่ะ ได้รับความรู้ในสิ่งที่อาจจะเคยรู้แต่ว่าบางเรื่องก็ไม่รู้แต่ว่ารู้ลึกมากๆค่ะ อยากให้มาเรียนกันนะคะ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะหลินค่ะก็ จากที่เคยทำ eBay มาแบบลุยๆไม่เคยรู้อะไรมาเรียนก็ได้รู้เป็นขั้นตอนมากขึ้นดีมากอะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสุดท้าย
สวัสดีครับโอครับเรียนคอร์สนี้ครับประหยัดเวลาในการหาสินค้าครับไม่ต้องไปเดินหาสินค้าให้เมื่อยแล้วครับขอบคุณครับ
ครับผม